สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้นะครับก็คงจะเป็นที่ทราบดีนะครับว่าเรื่องการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็น hot issue นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับทางเรา SCBS เองก็เลยได้มีการจัดทำซีรีส์พิเศษขึ้นมานะครับก็คือซีรีส์ที่ชื่อว่าเกาะติดเลือกตั้งของสหรัฐนะครับโดยแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับคุณสอนชัยสุดเนตานะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการ CIO Office ของทาง SCBS เนี่ย เดี๋ยวจะมาให้มุมมองกับเราไปตลอดนะครับ จนตั้งแต่ครั้งนี้
ครับ
ไปจนถึง เราทราบผลการเลือกตั้งนะครับที่สำคัญที่สุดคือมุมมองของเราเนี่ยคือมุมมองในเรื่องของการลงทุนเป็นหลักเลยนะครับว่าแต่ละ action ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลต่อภาพของตลาดการเงิน แล้วก็เราควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนยังไงนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดีคุณสอนชัยก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณปองครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ก็ผมเข้าประเด็นเลยแล้วกันว่าล่าสุดเนี่ยเราเห็น
ครับ
action ก็คือทรัมป์ติดโควิด
อืม
แล้วก็ไม่กี่วัน
ครับ
ก็ดูเหมือนจะกลับมาทำงานแล้ว
4 วันเข้าไปโรงพยาบาลแป๊บเดียว
4วัน
อืม
ผลของทรัมป์ในรอบนี้ต่อการลงทุนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เอาตั้งแต่เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเนี่ยเราสังเกตเห็นดูได้ว่าโพลที่ออกมาเนี่ย ปรากฏว่าไบเดนเนี่ยนำทรัมป์อยู่แต่ไม่ได้นำเยอะมากนะ
ครับ คือมันทำเริ่มตาม
ทรัมป์ตามแต่ว่าไม่ได้ห่างเยอะแต่พอหลังจาก
เริ่มใกล้ชิดเรื่อยๆครับ
ระยะหลังเนี่ย หลังจากที่เรื่องโควิดมันในอเมริกามันก็ยังไม่จบไม่สิ้น
มารอบ 2ด้วย
นะครับ แล้วก็ดันมาประจวบเหมาะกับที่หลังจากดีเบตเสร็จ
ครับ
ทรัมป์ติดโควิด เชื่อไหมครับ เสียงเนี่ยกลับกลายเป็นอย่างนี้เลยครับ กลับกลายเป็นว่าไบเดนเนี่ยเริ่มนำห่างขึ้น มันมีหลายเหตุและปัจจัยนะ
ครับ
อันที่หนึ่งที่ต้องไปดูก็คือว่าฐานเสียงของทรัมป์เองเนี่ย ถ้าคุณสุกิจดูเนี่ยในอดีตคือคนยังไงครับหนึ่งคือ
ชาวบ้าน
คนที่อายุเยอะ อาจจะเรียน under university
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นคนสูงอายุ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอทรัมป์ติดเนี่ยมัน conflict กับ message ที่เขาส่งออกมานะ
อืม
message ที่ทรัมป์พยายามบอกประชาชนก็คือว่าโอ้ยโควิดเดี๋ยวมันก็หายไป
อืม อืมอืม
ใช่ไหมโรคนี้ไม่ได้ร้ายแรง
เขา อยู่ข้างที่ไม่ได้ระวังตัว
ใช่แต่
อืม
physicality แล้วทรัมป์เกิดเป็นเองด้วย
ติดซะเองครับอืม
แล้วก็จาก survey เนี่ยเขาพูดกันทำนองว่าพวกที่เป็นฐานเสียงของทรัมป์เองเนี่ย
อืม
กลับกลายเป็นบอกว่าทรัมป์ manage เรื่องนี้ไม่ดี
เอาเป็นว่าทรัมป์เนี่ยเสียคะแนนโควิดละ
เสียเยอะ
การติดของ
เสียเยอะ
โควิดของทรัมป์เนี่ยทำให้คะแนนแย่ลงสรุป
ครับ แย่ลงด้วย
ตรงนี้เลย
แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่า หลายๆคนก็เริ่มมาดูแล้วว่าเอ๊ะแล้วไอ้พวก swing state เนี่ย
อืม
นะครับ ปรากฏว่าเดโมแครตเนี่ยนำก็จริง รีพับลิกันตาม แต่มันไม่ห่างกันเยอะ
ครับ
นะครับ แต่วันนี้โพลล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าไบเดนบวก swing state เนี่ย
อืม
กลับกลายเป็นเทให้ทางฝั่งเดโมแครตค่อนข้างเยอะมาก
อืม อืม
วันนี้ล่าสุดออกมาเนี่ยปรากฏว่าโพลเนี่ยมันเลย 270 แล้วนะ
อืม
ที่เทไปฝั่งเดโมแครต
ครับคือ swing state ที่เรากำลังพูดถึง รัฐที่ยังอาจจะไม่ชัดเจนว่าจะไปข้างไหน
ใช่อย่างฟลอริดาเท็กซัส swing state นี่คือ
อ่า
state ที่เป็น battlefield
อ่า
ก็คือเสียงเนี่ยมันไม่ขาด
ต้องแย่งกัน ไม่ขาดอ่า
พอไม่ขาดเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกว่า swing state เนี่ยมันต้องวัดกันที่ week สุดท้ายเลย
อืม
แต่วันนี้ต้องบอกว่าเนี่ยโอ้โหอีกไม่เนี่ยเดือนนึงนะอะนะฮะทรัมป์ก็เพลี่ยงพล้ำไปเยอะมากแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็กว่าไหนตัวเองเนี่ยพอติดแล้วจะดีเบตวันที่ 15 เนี่ย
อืม จะไหวไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เลยนะ ว่าจะทำยังไงแม้ตัวเองบอกว่าสบายๆไม่มีอะไรไปดีเบตอะ
จะ เห็น อืม
quarantine 14 วันนะครับ
อืม
มันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวมากเลยนะ
คุณไบเดนยังบอกเลยว่า
เออ
ต้องเป็นการดีเบตที่ปลอดภัย <laughs> เขาจะไปดีเบตได้ไหม
อันนั้นก็น่ากังวล
<laughs> ข้างบนอีกใช่ไหม
แล้วแถมว่าทรัมป์เนี่ยเสียรอบแรกไปแล้วด้วย
อืม
รอบแรกของการดีเบต ถ้าคุณสุกิตดูอะมีแต่น้ำ
อืม อืม อันนี้ทุกคนเห็น
มีแต่ป้ายสีกัน ไม่มีเรื่อง policy เลย
ผิดหวังผิดหวัง
ผิดหวัง
โอเคคราวนี้ผมคิดว่าเราได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่าการติดตัวของโควิดของทรัมป์เนี่ยเขาเสียคะแนนละ
เออ ครับ
คราวนี้แล้วเขาทำยังไงในช่วงออกมาปุ๊บเขา
อืม
ได้ยินว่าเขามีการไม่ผ่านงบกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมอันนี้เป็นยังไงฮะ
สังเกตเห็นนะเมื่อเช้าพยายามมี twist ออกมา
อืม
บอกว่าฉันจะจ่ายนู่นสนับสนุนนู่นสนับสนุนนี่เป็น
อืม
มันเหมือนกับผมมองว่าเป็นการหาเสียงนะ
ต้องหาเสียงแหละช่วงนี้จะเป็นโหมดของการหาเสียง
แต่ผมว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันพลิกค่อนข้างยากนะ
อืม
เพราะว่า
แต่นี้เขาก็ดึงไอ้เรื่องของงบที่จะกระตุ้นใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
2 ล้านล้านเนี่ยตอนนี้นี่ปีนี้จะทันไหมฮะเนี่ย
ฮะ ผมว่ายากนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเราเป็นเดโมแครตเราทำไงครับ
อืม
เราตีรวนแล้วแหละวันนี้
อืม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 
<laughs> ผมเรื่องอะไรให้คุณได้เสียงเยอะ
อ่า
ใช่ไหม
ทุกคนอยากได้คะแนนอันนี้แหละเพราะมันมีประโยชน์กับประชาชนทุกคน
ถูกต้อง ถูกต้องครับฉะนั้น status quo เลย
อ่ะแปล
ตีเชงไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยให้มันคาราคาซัง
ว่า สถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ดีกับเศรษฐกิจ ถูกไหมเพราะว่างบกระตุ้นไม่มี
ใช่ ถูกต้องฮะ
ไม่ทันละแล้วตลาดหุ้นก็รออยู่
ถูกต้อง ตลาดหุ้นรอ แต่ว่าต้องบอกงี้ฮะผมว่าวันนี้คนในตลาดคงจะมองที่
อ่า
sentiment
อืม
มากกว่าสิ่งที่เป็น
อืม
physical ที่จะออกมานะ
อืม
คือ sentiment พูดถึงก็คือเนี่ยเอาให้เลือกตั้งให้ชัดๆก่อนว่าคือยังไง
อ่า
พอหลังเลือกตั้งชัดเสร็จเขาก็ต้องมานั่งดูว่าแล้วเสียงใครได้มากได้น้อย
อ่า
นะครับ ในฝั่งของสภาบนสภาล่าง แล้วหลังจากนั้นแหละเขาถึงจะมาเล่นข่าวเรื่องพวกนี้ต่อ
โอเคแปลว่าคุณสอนชัยกำลังบอกแล้วว่าจากนี้ไปจนถึงเลือกตั้งวันที่3 พฤศจิกาเนี่ย
นะ ครับ ครับ
จะดู sentiment ซึ่งผมก็ตีความว่าคำว่า sentiment ก็คือการดูโพลแหละ
ดูโพล
โพลแหละว่าใครจะเป็นยังไงแต่วันนี้ดูเหมือนไบเดนเนี่ยหรือเดโมแครตเนี่ยได้เปรียบ
โอ้โห ได้เปรียบเยอะมาก
เยอะมากอ่ะ
เยอะมาก
คราวนี้ผมถามต่อดีกว่าว่านโยบายของทรัมป์คืออะไร
ครับ ครับ
นโยบายของไบเดนคืออะไรเพราะคุณสอนชัยบอกว่าตอนดีเบตครั้งแรกเนี่ยมันไม่เห็นนโยบายอ่ะคุณสอนชัยบอกให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าสองคนนี้เขาเน้นอะไรกัน
ครับ ถูกถูกถูก จริงๆนโยบายเนี่ยมันคนละขั้วเลยนะ
อ่า
อันแรกสุดเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยทรัมป์เนี่ยพยายาม pro นักธุรกิจต้องบอกว่าเนี่ยโดย
ครับ
Republican อยู่แล้วแหละ
อืม
ตามสไตล์เขานะครับก็
เน้นเติบโต
เน้นคนชั้นกลางจนถึงกับคนรวยแล้วก็
อืม ครับ
businessman นะครับ
อืม
ฉะนั้น นโยบายที่ออกมา 3 ปีที่ผ่านมาเห็นลดภาษี
อืม
ทั้งในนิติบุคคลบุคคลธรรมดาลดหมดเลย
ครับ อืม
เพราะอยากจะกระตุ้น
ครับ
นะครับแล้วมันก็จะเป็นการลด burden ให้กับตัวบริษัทด้วย
ตลาดหุ้นก็ชอบด้วยเพราะลดภาษี
แน่นอนครับพอลดปุ๊บ โอ้โห หุ้นขึ้นเพราะว่า
อืม
bottom line เนี่ย top line ไม่ต้องเพิ่มเลย bottom line ได้แล้ว
อืม
เพราะว่า
ใช่ใช่ลดเร็วด้วยอืม
cost มันลดอ่ะเพราะเรื่องภาษี ใช่ครับแต่ไบเดนนี่กลับด้านนะ
ครับ
ไบเดนเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าไบเดนขึ้นภาษีอะ
อืม
จากเดิมเนี่ยวันนี้บอกว่าภาษีเท่าไหร่นะ 37 ลดลงมาเหลือ
อืม
21 ใช่ไหมฮะ
ครับ
21 มันอาจจะปรับขึ้นละ
อืม
อาจจะปรับขึ้นไปตรงกลางประมาณ 28% ถามว่า
อืม 28% อันนี้คือภาษีที่เก็บกับบริษัท
ภาษีกับนิติบุคคลครับเก็บกับบริษัท
อืมครับ อืม
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
กำไร
แน่นอนครับกำไรบริษัทลดลง
กำไรหายอืม
2 คือเรื่องพวก regulatory ต่างๆเนี่ยไบเดนเนี่ยมีแขนขาที่เป็น Senate เก่งๆ ทางด้านกฎหมาย consumer protection เยอะมาก
อืม
นะอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ย
อืม
เก่งด้านนี้เลยครับ นั่นหมายว่าเขาพยายาม protect consumer ซึ่งเป็นคน
อืม
ระดับ ชั้นล่างๆอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ
ของอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับคนในวงกว้าง
ครับ อืม
ซึ่งเดโมแครต pro ใคร pro farmer
ครับ
pro labor
อืมอืมอืม
นะครับ ฉะนั้นสิ่งสองสิ่งเนี่ย ถ้าเขาจะได้ฐานเสียงเยอะขึ้นเขาก็จะต้องแน่นอนครับไปเก็บภาษีกับคนรวย
อืม เรียกได้ว่าไม่เป็นมิตรกับบริษัทไม่เป็นมิตรกับคนรวย
ในระยะสั้นต้องบอกระยะสั้น
คนมีรายได้สูง
คนมีสตางค์
โอเคครับ
แล้วก็การขึ้นภาษีแน่นอนมันเป็น cost ระยะสั้นตลาดหุ้นก็อาจจะ
อืม
react ไม่ดี
อ่า
แต่ประเด็นที่ลึกๆอีกก็คือต้องไปดูว่าไบเดนชนะเยอะหรือชนะน้อย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชนะเยอะชนะน้อยนี่ผมพูดถึงพรรคเดโมแครตนะ
อ่า
สภาบนชนะไหม
ส ใช่
ซึ่งทุกวันนี้เป็นของริพับลิกันอยู่
อืม
ถ้าชนะด้วยแล้วสภาล่างชนะด้วย
อืม อืม
ไบเดนได้ด้วย
อืม
sweep เลย
คือเรียกว่าถ้าได้ทั้งสองสภา
ผ่านกฎหมายเร็วมาก
อันนี้เร็วเลยแต่ถ้ายังเป็นเหมือนเดิมคือว่ายังต้องมีสภาบนสภาล่าง
ครับ ก็จะเถียงกันอย่างวันนี้
ก็จะช้าๆแบบนี้
ครับอันนั้นก็ต้องจับตามอง
อืม ชัดเจนคือเรื่องภาษีนี่ชัดเจนเลยอืม
เรื่องที่เมื่อกี้พูดไปแล้วคือนโยบายทางด้านการเงินอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เรื่องของการ control เรื่อง antitrust อย่างเงี้ย
อืมครับ
บริษัทขนาดใหญ่เกินไป
อืม
มีconsumer protection ที่ดีพอหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
ซึ่งถ้าโดนไปมันคืออะไรกลุ่ม
อืม
tech ขนาดใหญ่
อืม
กลุ่ม financial institution เนี่ย
อืม
จะได้รับผลกระทบ
อันนี้คือนโยบายไบเดน
ระยะสั้นๆนะครับ
โอ้ดูเหมือนจะเข้มงวดดูเหมือนจะเก็บภาษี
ก็อะไรที่เป็นของคนรวยอะครับก็ต้องว่ากัน
ใช่ไหมฮะ ดูเหมือนหุ้นจะไม่ดีเนาะ
ระยะสั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้ามองถึงระยะยาวนะไบเดนจะเอาเงินพวกนี้มาทำอะไร
ระยะสั้นอืม มาลงทุนมากระตุ้นเศรษฐกิจ
มากระตุ้นอีกมหาศาลเลยกระตุ้นมากกว่าทรัมป์ครับ
อืมอืม
นะครับ เขาก็จะลงไปที่โครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
Clean Energy เนี่ยโครงสร้างพื้นฐาน Clean Energy เนี่ยมันกลับด้านกับทรัมป์เลยนะทรัมป์สนับสนุนอะไรสนับสนุนการผลิตน้ำมันแบบโบราณ
อืม อ่า อ่า เน้นเรื่องของ climate change เรื่องของลดภาวะโลกร้อนใช่ไหมลดคาร์บอนลดอะไรอืม
อ่า อ่า ถูกอันนั้นคือไบเดน
ไบเดนอืม
นั่นหมายความว่าอุตสาหกรรมพวกนี้จะดี
ครับอืม
พวกเรื่องESG
ครับ
นะครับ Clean Energy
อืม
Infrastructure เนี่ยไบเดน support หมด
อืม ครับโอเค
ฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้น่าจะได้รับประโยชน์
อืม
การลงทุนในกองทุนกลุ่มนี้ก็ได้รับประโยชน์
ครับแล้วด้านจีนล่ะ
จีนเนี่ยต้องบอกงี้ถ้าไปดูนโยบายของทรัมป์เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับด้านการค้าเนี่ยค่อนข้างแข็งกร้าว
อืม
เพราะอะไรทรัมป์พยายามจะลดสิ่งที่เขาเรียกกันว่าขาดดุลการค้า
ครับ
เพราะเขาบอกว่า America First
500,000กว่า ล้าน อืม
ทุกอย่างจะต้องจ้างงานในอเมริกาดีกว่าไหม
ครับ
ดีกว่าไป ต้องนำเข้าสินค้า whatever จากที่อื่นจนทำให้ตัวเองเนี่ยขาดดุลเยอะ
อืม ครับ
เขาก็พยายามใช้กำแพงภาษี ซึ่งเป็นนโยบายที่ก้าวร้าว
ครับ
แล้วก็
อืม
ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย เสียไปเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าตัวเองกับยุโรปมิตรแท้ของเขามาหลายร้อยปีเนี่ย
อืม ครับ
ก็ค่อนข้างจะมีปากมีเสียงกับฝรั่งเศสกับแคนาดาใกล้ๆกันก็มีปากมีเสียง
อืม
แต่ของไบเดนเนี่ย จะกลับด้านนิดนึงไบเดนถามว่าชอบจีนไหมไม่ชอบจีนแต่ถามเขาอาจจะเป็นทำอะไรแบบสุภาพมากกว่า
ครับ อืม อืม
เจรจาแต่ถามว่าชอบไหมไม่ชอบแน่นอน เพราะว่าฐานเสียงของคนอเมริกันวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ชอบเลย
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาต่อต้านจีนแล้ว แต่ว่าจะเป็นในลักษณะของการใช้
อืม
พันธมิตร
ครับ
อาจจะไป co กับญี่ปุ่น ไต้หวันกดดันประมาณนั้น
ครับ คือฟังดูเหมือนผมว่ามีศูนย์รวมกันหรือจุดร่วมกันของเดโมแครตกับรีพับลิกันก็คงเรื่องนี้เนาะ
นะ อืม อืม ใช่
คือเรื่องของการสู้กับจีนสู้กับจีน
รักประเทศน่ารักประเทศ
แต่ดูเรื่องอื่นๆระหว่างเดโมแครตกับรีพับลิกันหรือว่าคุณทรัมป์กับคุณไบเดนเนี่ยดูคนละขั้วเลยนะครับ
ใช่คนละแบบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอสรุปตรงนี้สั้นๆก่อนที่คุยกับคุณสอนชัยว่าในช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ของ
อืม ครับ
ภาพรวมของการลงทุนเนี่ยดูยังผันผวนดูยังจะไม่ไปไหนเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าโพลจะเป็นยังไง
อืม ครับ ถูก
นะมาตรการกระตุ้นต่างๆเนี่ยดูยังไม่ชัดเจนแน่นอนดูแล้วทุกคนจะรอไปหลังเลือกตั้ง
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็นโยบายหลักๆของทรัมป์กับไบเดนเนี่ยเอาเป็นว่าจำง่ายๆก่อนแล้วกันคือว่ามันต่างกันเลย
มันต่างกัน
มันต่างเลยมีจุดร่วมเดียวคือเรื่องของ จีนนะครับ
อ่า
คราวนี้สำหรับนักลงทุนตอนนี้ผมคิดว่ามีทั้งลงทุนในหุ้นมีลงทุนในตราสารหนี้
อืม ครับ ครับ
มุมมองดอกเบี้ยมุมมองของเงินดอลลาร์สหรัฐ
ครับ โอเค โอเค
สองคนเนี่ยเราควรจะมองผลกระทบต่อแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไง
ดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
ใช่
สินทรัพย์
สินทรัพย์
เอาอันแรกสุดเลยดอกเบี้ยเนี่ยง่าย
อ่า
ไม่ว่าใครก็ตามระหว่างไบเดนกับทรัมป์
ครับ
ดอกเบี้ยต่ำแน่นอน เพราะว่าเฟดยังพูดสม่ำเสมอว่านโยบายดอกเบี้ยมันต้องเกื้อหนุนต่อเศรษฐกิจให้ฟื้นตัว
อ่า คือเฟดนี่ยังไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับเขาได้
อีก 3 ปีอะผมว่า
อืมโอเคดอกเบี้ยต่ำยังต่ำอยู่
นะครับ แล้วก็นโยบายที่มาเปลี่ยนเป็นใช้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยของอเมริกาด้วย
ครับ
มันยิ่งทำให้เกิด sticky มันขึ้นยากอะฮะ
อืม
พอเงินเฟ้อขึ้นยากมันไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นดอกเบี้ยหรอก
อืม
นะครับเศรษฐกิจก็ยังดูไม่ดี
ครับ งั้นดอกเบี้ยต่ำแน่
ฉะนั้น ต่ำแน่ทั้งสองฝั่งนะฮะสภาพคล่องยังล้นอยู่
อืม ครับ ครับ อืม
เรายังไม่เชื่อว่าจะมีการดูดสภาพคล่องกลับ
อ่า
นะครับจนกว่าจะเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างชัดเจนกว่านี้
จนกว่าเศรษฐกิจมันจะดีกว่านี้ ครับ
นะครับ
ตราสารหนี้
ตราสารหนี้ ภาคเอกชน
อืม
ถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยเรามองว่า credit spread จะแคบลง
อืม
เพราะว่าทรัมป์ก็ pro เรื่องภาษีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เรื่องบริษัท tech ทรัมป์ก็ pro อยู่
อืม อืม
ฉะนั้นภาพรวมโดยรวมไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากนี้ ก็คือว่าคนอาจจะสภาพคล่องเยอะมากก็ยัง keep buying ของพวกนี้อยู่
อืม อืม คือเรียกว่าคนเนี่ยยังมั่นใจ คำว่า credit spread แค่แปลว่า corporate เองหรือว่าบริษัทเองยังมีความแข็งแรง
ครับ funding ได้ต้นทุนที่ถูกลง
ต้นทุนยังต่ำอยู่ไม่ได้มีความเสี่ยง
ถูก
โอเคเพราะว่าไม่ได้ลดภาษีเอ้ยไม่ได้ขึ้นภาษี
ครับ ไม่ได้ขึ้นภาษี
ไม่ได้ขึ้นภาษี
ของไบเดนต่างนิดนึงไม่ใช่บอกว่าบริษัทจะแย่ลง
อืม อืม
หรือแข็งแรงจนจะล้มนะฮะ แต่เนื่องจากไบเดนเนี่ยขึ้นภาษี
อืม
พอขึ้นภาษี bottom line ก็น้อยลง
อ่า
นะฮะ ฉะนั้น balance sheet มันก็แน่นอนนะครับ
คือ
compare to balance sheet ของทรัมป์มันอาจจะแย่ลงนิดหน่อย
คือพูดง่ายๆ credit spread
spread มันก็อาจจะ widen
มันตัวแทนของความแข็งแรงข
ตัวบริษัท
องบริษัทแหละก็คือว่าถ้ารายได้เยอะ credit spread ก็แคบ
ถูก
รายได้น้อยลงความสามารถในการชำระดอกเบี้ยก็ลดลงไปด้วยก็เลยกว้างขึ้น
ก็น้อยลดลง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า credit spread จะกว้างขึ้นบ้างนะฮะ
อ่า ครับ แล้วตัวบอลล่ะตัวพันธบัตรล่ะ
พันธบัตรเนี่ยเรามองว่าของไบเดนเนี่ย curve น่าจะ steepen ขึ้น
อืม
สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าถ้าท่านกู้เงิน เยอะมากขึ้น
อืม
เนื่องจากมา funding โครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ลักษณะของโครงการโครงสร้างพื้นฐานมันคงไม่ได้ funding กัน overnight
มันระยะยาวนะ
มันอาจจะเป็น 5 ปี 10 ปี ก็ต้องออกพันธบัตรเกิดขึ้น
อืมอืม
ก็เป็นไปได้ครับ curve จะ steepen ขึ้น แต่หัว
อืม
curve เนี่ยมันยังคง stick to Fed Fund Rate อยู่ก็คืออยู่ระดับต่ำ
อืม อืม
อันนั้นเป็นภาพที่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
หลังจากไบเดนเข้ามา
ครับ
ครับ
แล้วทรัมป์ล่ะตรงข้ามหรือว่าเหมือนกัน
ของทรัมป์เนี่ยผมมองว่า curve มันคงไม่ไปไหน
ก็เป็นแบบนี้
อาจจะ stay อย่างเงี้ย stay flat อย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นดูดูเร็วๆก็คือว่าพันธบัตรระยะยาวของทรัมป์เนี่ยคงจะไม่ได้ขึ้นเยอะแต่ว่าของไบเดนเนี่ย
อืม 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 ครับ มีแนวโน้ม
อาจจะขึ้น
ใช่เพราะเขา
อาจจะขึ้น
need funding สูงขึ้นนะครับครับ
อาจจะขึ้นครับ อ่ะมาตลาดทุนบ้าง
หุ้นเนี่ยระยะสั้นแน่นอนครับ เมื่อ bottom line ลดลงเนื่องจากภาษีที่เพิ่มมากขึ้น ระยะสั้นเนี่ยของไบเดนดูเป็นว่าอาจจะเกิด sell off ของตลาด
ถึง
ซึ่งจริง ๆ วันนี้เราก็เห็นแล้วว่าตลาดเนี่ยมีกำไรมาเยอะ
โอ้เยอะมาก
ตั้งแต่ก่อนเดือน กันยายนก่อนหน้านะฮะเดือนพฤษภากรกฎาเนี่ยกำไรมหาศาลเลย
ครับ อืม อืม อืม
กำไรในกลุ่ม tech ในกลุ่ม consumer discretionary นะครับ
อืมครับ
หลาย ๆหมวด
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดเข้าสู่โหมดของความไม่แน่นอนอย่างช่วงเลือกตั้ง 2 เดือนก่อนเลือกตั้งแน่นอนคนทำไงครับ
อืม
take profit
take profit อืม
stay still
อืม
wait and see
รอไปก่อน
ซึ่งช่วงนี้เป็นอย่างนั้นแหละตลาดถึงซึม
volume จะน้อยลงอืม
นะครับ
ครับ
แต่ถามว่าแล้วถ้า confirm ว่าไบเดนได้แน่นอนมีขายล็อตหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
แต่การขาย ของตลาดเนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็น opportunity นะ
อืม
เพราะว่าเมื่อขายปุ๊บราคามันปรับตัวลดลง
อืมอืม
ในขณะที่ outlook มองออกไปปีนู้นเลยแล้วกันปี1 21 ปลายปีเลย
ครับ
นะครับ ถ้ามีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้น
อืม
balance sheet มันท้ายที่สุดมันคงจะกลับมานะครับ
อืม อันนี้คุณสอนชัยพูดถึงตลาดหุ้นสหรัฐเนาะ
อันนั้นก็น่าสนใจ ตลาดหุ้นสหรัฐ
ที่จะขึ้นจะลงนี่เราพูดถึงตลาดหุ้นสหรัฐเป็นหลัก
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปคุยเรื่องตลาดหุ้นเกิดใหม่แต่เอาตลาดหุ้นสหรัฐให้จบก่อน
ครับ
ก็คือฝั่งไบเดนเนี่ยพูดง่ายๆคือหุ้นสหรัฐในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสถูก แรงขายอืมอืม
take profit ครับแต่ของทรัมป์เองก็ต้องบอกว่าก็ยังมีแนวโน้มที่ดีนะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าทรัมป์ได้ขึ้นมาเนี่ยตลาดก็
ครับ
as is today แหละ หุ้นกลุ่มที่จะขึ้นก็คงจะเป็นกลุ่ม tech
อืม
นะครับเพราะทรัมป์
เพราะว่าการกำกับการอะไรก็ไม่
น้อย
ได้ดูเยอะเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้มีความ
ถูกถูกถูก
ไม่แน่นอน
ใช่
มันเหมือนเดิมภาษีเหมือนเดิม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นดูเหมือนระยะสั้นเนี่ยตลาดหุ้นน่าจะดีถ้าเกิดว่า
นะครับ อืม อืม
ทรัมป์กลับมาเป็นผู้ชนะ
ใช่ครับ
ไบเดนเนี่ยระยะสั้นเนี่ยไม่ดีแต่ว่าระยะยาวน่าจะดี
น่าจะดี
ตลาดเกิดใหม่แหละโหคนหวังกันมาก
Emerging Market เนี่ยต้องบอกว่าถ้าไบเดนได้แน่นอนครับ
อืม
easing pressure ที่เป็นอะไรก้าวร้าวระหว่าง
อืมอืมสงครามการค้า
จีนกับอเมริกาอาจจะหายไปจริงๆไบเดนไม่เคยสนับสนุนเรื่องการขึ้นภาษีเลย
อืม อืม
เขาก็พูดชัดว่าเขา
อย่างนี้จีนก็ดีขึ้นสิ
ไม่ชอบ จริงๆ ในระยะสั้นๆเนี่ยแน่นอนครับ
อืม
pressure มันจะลด
อืม
แต่ว่าในมุมของผมนะ ผมมองว่าถ้าจีนจะชอบระหว่างไบเดนกับทรัมป์จีนจะชอบทรัมป์
อ่า
เพราะอะไรมันอ่านเกมง่าย แต่ไบเดนเนี่ย
อืม
uncertainty ไอ้ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะ
เป็นโจทย์ใหม่ <laughs> เป็นโจทย์ใหม่
ถามว่าเขาชอบเราไหมเขาก็ไม่ชอบเราทั้งสองคนแหละ
เออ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 
แต่ว่าการที่ไม่ชอบเราแบบเราไม่รู้ตัวเนี่ย มันก็อันตรายมากขึ้นนะ
อ่า ก็แปลว่าจีนก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น
เออ ใช่
คือหมายถึงว่าทั้งตลาดหุ้นจีนด้วยทั้งจีนด้วย
ถูกครับ
จนกว่าจะชัดเจน
ใช่ แต่ระยะสั้นแน่นอนครับ มันจะเป็น positive sentiment กับตลาด emerging market emerging market เราเลยมองว่าน่าจะดี
อืมอื ม แต่ถ้าเป็นทรัมป์
ถ้าเป็นทรัมป์นี่ก็ก้าวร้าวเหมือนเดิมอะครับ <laughs> ฉะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะโดน sell off ในช่วง emerging market นะครับ จะกลับด้านกัน
ก็คือภาพไม่เปลี่ยน
ครับ
ภาพจะคล้ายๆปัจจุบัน
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่เงิน
แล้วทรัมป์ก็ขู่แล้วด้วย
อ่า
บอกว่า เฮ้ย ถ้าฉันได้รอบสองเนี่ยเธอ
มาแน่ใช่ไหม
เอาแน่
เอาแน่เอาแน่ตอนนี้ฉันป่วยฉันพักก่อน
<laughs> เออ ครับ
<laughs> เงินดอลลาร์ฮะสุดท้ายละ
ดอลลาร์เนี่ยเรามองว่าไบเดนได้ดอลลาร์ควรจะอ่อนค่า
อืม
ไม่ใช่ทรัมป์ได้แล้วทำดอลลาร์ไม่อ่อนนะดอลลาร์ก็อ่อนเหมือนกันแต่ว่าอ่อนช้าๆ
อืม อืม อ่า
แต่ถ้าไบเดนได้เนี่ยเราคิดว่าอ่อนเร็ว เพราะว่าหนึ่งคือ
อืม
you need funding มหาศาลเลย
อืม
อยู่ต้องออกพันธบัตรอยู่ต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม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 
เออ fund flow ก็อาจจะ
อันนี้
move
อืมอืม
นะครับ อืม
คือฟังดูเร็วๆสรุปคือทรัมป์
อืม อืม
ไบเดนเนี่ยมันเกิดจุดเปลี่ยนแหละ
ใช่
ในช่วงรอยต่อช่วงเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆตลาดการเงินมันก็คงจะผันผวนหน่อยเพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงใช่ไหมมันยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็คงน้อยนะครับแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยคุณสนชัยก็ยังมองว่าสินทรัพย์ทางฝั่งของ
อืม ครับ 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 เสี่ยง ไบเดน
อะไรยังน่าสนใจกว่ากัน
สินทรัพย์เสี่ยงแน่นอนครับ
อ่า
เพราะว่าลงตราสารหนี้ทุกวันนี้return เหลือศูนย์นะครับ
เพราะดอกเบี้ยยังไงก็ต่ำ
ไปอยู่ต่างประเทศเหลือศูนย์เลยครับ
โอเค
มันทำอะไรไม่ได้
ใน EP 1เนาะในซีรีส์นี้ก็เราได้ข้อสรุปแล้ว
ครับ ใช่ เดี๋ยว EP 2 เราจะไปตามกันที่วันดีเบตรอบ2
นะเรื่องของ ใช่ เราจะตามทุกดีเบต <laughs> ถ้าเขาดีเบต นะครับ
ผมหวังว่าดีเบตรอบ2เนี่ย คงจะนั่งห่างกันแบบนู่นนะไกลๆ
distancing มากๆนะครับ
แล้วก็คงไม่ได้สาดไฟใส่กัน คงต้องพูดเรื่องนโยบายแล้วแหละ
เพราะว่าคะแนนเขาห่างกันแล้วไงคะแนนเขาห่างด้วยไงคือทรัมป์ต้องทำคะแนนแล้ว
มันใกล้ ใช่ ทรัมป์ต้องทำคะแนน
ใช่ไหมฮะ โอเคได้ครับแล้วเดี๋ยวไว้เราพบกันใหม่นะครับใน
ครับ
EP ที่2นะครับในการดีเบตครั้งที่2นะครับสำหรับในครั้งนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี